จับ
อุ้ยไหนทำท่าอย่างนี้สิอัญญาหัวเราะตบมือ หัวเราะก่อน
อุ๊ยตัวอะไรเนี่ยหรอ
ไหนหัวเราะตบมือสิ
จริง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 
ตัว ตัว
กลัวอะไร ติ๊ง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 
สวยไหมคะ
คือใหญ่
คะ
คือ
คืออะไร คนนี้คือใครคะ
เขาถามว่าคืออะไร
คืออะไรคะคนเนี้ยใครคะชื่ออะไรคะเนี่ย
คนนี้ชื่ออะไร
ฮะ
อัญญา
ชื่ออัญญาหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่สิได้ไงอะเนี่ย
แล้วคนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร นี่คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรคนนี้
เหมียว
เหมียวไหนล่ะกระต่ายอ่ะ โอ้โหจูบด้วย จุ๊บ